สวัสดีครับจากท.มอเตอร์ประโคนชัยนะครับ นะครับในที่สุด ช่างบุญห่อก็มีรถส่วนตัวอีกหนึ่งคันนะครับ รถวันนั้นนะครับ ได้มาในราคา 3,500 นะครับ นี่ ก็ ชอบไหม
ชอบมั้ง
ชอบไหม
ชอบ <laughs>
อ่ะทำเสร็จแล้วลองติดเครื่องดูซิเป็นยังไง
เดี๋ยวชู อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง สตาร์ททีเดียวติด
ง่าย เบาได้นะครับ เอาขับโชว์รอบหนึ่งซิว่าเป็นยังไง ไม่มีเล่มนะครับ 3,500 ขับได้แบบสบายๆ
กระจกข้างเดียวชิวๆ
มีกระจกข้างเดียว
เป็นแบบระบบอัดไอ้ดับอัตโนมัติ เอาพี่พ่อใส่ท่อนี้ไป พาหมก ชาสปีด
อะไรนะพาอะไรนะ
พาหมกชานสปีด
ยี่ห้ออะไร
ชานสปีด
ความดังเท่าไหร่
ความดังไม่เกิน95เดซิเบล
95อะไรนะ
95เดซิเบล
เดี๋ยวมาใหม่สิ อันนี้ยี่ห้ออะไรครับ
ไอชานสปีดครับ
เป็นท่ออะไรครับ
พาหมกครับ
ความดัง
95เดซิเบล
พูดไม่ต้องหัวเราะความดังอะไรนะ
95เดซิเบลครับ
ไม่เกิน
95เดซิเบล
95เดซิเบล
ใช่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 
อายเขา
อะไรพูดอะไรวะ
ความดังนะครับไม่เกิน
95เดซิเบล
ใส่
ไอ้บ้า
เอาคุณเราพูดใหม่สิความดังไม่เกิน
95 เดซิเบลค่ะ
นาน
เดซิเบล
รู้มีชื่อหมด
เสียงผม
เอาครับในที่สุด
โดนจับบ่อย
ช่างบุญห่อก็ได้ท่อ
คุณบอก
แล้วนะครับรถคันนี้เริ่มจากท่อ มือสองก่อนนะครับนี
แล้วก็จะสีมือสอง
่
แล้วก็ลง
สภาพพลิกคว่ำจมน้ำ
เอาตามสภาพรถ ทำไปทำมาเดี๋ยวก็สวย ถ้าอยากสวยก็ต้องสวยด้วยมือเราคือเอาสเปรย์มานิดหน่อยแต่ ยังอย่าเพิ่งพ่นตามสภาพไปก่อน
สเปซ
อาจัดไปครับว่าเสียงจะเป็นยังไง ความดังไม่เกิน90เดซิเบล <laughs> เละแล้ว ก็ได้ท่อนะครับ นี่ได้ท่อยี่ห้อ
ชานสปีดครับ
ดังๆ
ชานสปีด
เป็นท่อผ่า
พาหมกครับ
ความดังครับ
95เดซิเบลครับ
ความดังไม่เกิน95นะครับลองสตาร์ทดูสิเป็นยังไงบ้างเสียง ความดังก็พอประมาณนะครับไม่ดังเลย ไปไหนมาไหนได้สะดวกนะครับ ไว้ทีละนิดครับ ในงบ 3,500
Ready for connection.
<coughs> รวบรวมไปแล้วไม่รู้จะหมดเท่าไหร่นะครับคอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับ
Bluetooth connected.
ค่อยเป็นค่อยไปนะครับคันนี้